สวัสดีครับผม X Creator ครับกลับมาเจอกันเจ้าเก่าเวลาเดิมนั่นก็คือเครื่องมือแบรนด์ imax ที่ผมจัดหามาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม นี่ครับผม เป็นตัวเครื่องเจียรไร้สายเป็นมอเตอร์ไร้แปลงถ่านขนาด4นิ้วครับผมนี่ฮะดูจากหน้ากล่องเลย นี่มีรับประกัน1ปี เครื่องตัวนี้เวลาเขาบอกว่าทำงานเนี่ยใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงในการทำงานนะฮะในการชาร์จ1ครั้งก็เนี่ยใช้ได้ 1-2 ชั่วโมง ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็น 4 แอมป์ มอเตอร์เป็นมอเตอร์บัสเลสเลยหัวใจสำคัญซึ่งเดิมเนี่ยผมเคยรีวิวไปตัวที่เป็น มอเตอร์ที่มีแปลงถ่านนี่ฮะลักษณะหน้าตาของเครื่องเจีย แบตเตอรี่ 20 โวลต์ครับผมไร้แปลงถ่าน 4 นิ้วนี่ครับผมดูแพ็กเกจของเขา โอ้โหเป็นกล่องสีส้มครับแบรนด์ของ imax นี่กล่องแบบแข็งแรงทนทาน เราเปิดดูด้านในกันเลย โอ้โห สุดยอด นี่ด้านในก็จะมีนี่ฮะเป็นคู่มือ แล้วก็ใบรับประกัน แล้วเราก็เขียนส่งคืนกับบริษัทเพื่อเป็นการรับประกันแล้วเขาก็จะมีตัวใบตัดมาให้ ขนาดประมาณสัก4 นิ้วแล้วก็ความหนาของใบนี่อยู่ราวประมาณ2 มิล ให้มาด้วยกันทั้งหมด5ใบ นี่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดป้องกันสำหรับตัวพวก เศษในการเจียกระเด็น ตัวนี้ก็จะเป็นแบตส่วนแบตเนี่ยเราสามารถที่จะหาซื้อเพิ่มเติมได้นะ ตัวแบตตัวนี้เป็น20 โวลต์ครับผม4 แอมป์นี่ตัวนี้จะมีตัวสำหรับการชาร์จ สามารถชาร์จได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหน้าที่เป็นแบบแจ็คเสียบมีตัว test แบตครับผม ว่าแบตตัวนี้เรา เก็บไฟแล้วอยู่ที่ราวๆประมาณเท่าไหร่ก็จะบอกเนี่ยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะใกล้หมดควรจะชาร์จครับผมส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น แบตเหลือครึ่งหนึ่งของตัวทั้งหมดนี้ ในส่วนของสีเขียวเนี่ยก็ หมายความว่าแบตเตอรี่เต็มนั่นเองฮะ นี่การใช้งาน ส่วนนี้ก็เป็นตัวชาร์จการชาร์จก็เสียบเข้าไปให้ตรงร่อง เท่านั้นเอง ประมาณนี้ กดนิดนึงจะแข็งหน่อย ให้มันดังกึกครับผมแล้วก็ทำการเสียบ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขึ้นเดี๋ยวส่วนเรื่องการชาร์จเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีในตอนท้ายคลิปฮะ ตัวนี้ก็เป็นแบตตัวนี้ก็เป็นตัวมือจับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกในการที่เราจะ ยึดใบนั่นเอง นี่ฮะและไฮไลท์สำคัญของเรานั่นก็คือตัวนี้เลย หูย เป็นเครื่องเจียร์ครับผม ยังมีคราบน้ำมันที่แบบ ความใหม่จากโรงงาน เราต่อแบตเข้าไปเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว เหมาะสำหรับพกพาสะดวกไปไหนมาไหนการใช้งานครับไม่ต้องแบบลากสายไฟไป ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นตัว iMac ครับรุ่น 20BL 20 โวลต์ครับผม 8,500 รอบต่อนาทีเดี๋ยวเรามาเสียบแบตแล้ว กดใช้งานกันเลย ในส่วนการประกอบการใช้งานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องประกอบเข้ากับ กาดตัวนี้ให้กับเครื่องก่อนเพราะว่ามันป้องกันการ กระเด็นได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผมนี่ฮะก็จะมีบากตัวนี้เราก็ใส่ให้ตรงร่องแล้วก็หมุนตามความถนัดที่เราต้องการเลย ว่าเราถนัดทางด้านฝั่งไหนฮะเราก็หมุนไปแล้วเราก็ใช้ตัวไขควงเนี่ยทำการล็อก ตัวนี้ ก็จะแน่นและตัวกาดตัวนี้ โอเคหลังจากนั้นก็ ทำการใส่ใบครับผม ส่วนใบพวกนี้เราสามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบตัดใบขัดอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อเปลี่ยนได้ขนาดจำเป็นจะต้อง4นิ้วเท่านั้นนะ ส่วนการถอดใช้งานจะมีปุ่มตรงนี้เราก็กดปุ่มลงไปเราก็หมุนคลายตัวนี้ออก แล้วเราก็เอาใบนี้ใส่ลงไปฮะ สังเกตบากตัวนี้มันจะเท่ากันพอดี ตรงร่องนี้เราก็เอาแหวนเนี่ยประกบลงไป แล้วก็หมุนกลับเข้าไปครับผม พอหมุนให้ตึงเสร็จปุ๊บเราก็เอามือตัวนี้กดปุ่มด้านหลังนี่ฮะเราก็ ดึง มันจะลงล็อกดังแก๊กฮะแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มาเนี่ยทำการล็อกอีกที แล้วก็ล็อกให้แน่นฮะ โอเคแค่นี้ก็พร้อมใช้งานละ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต่อเข้าไป แล้วก็เริ่มใช้งานโดยการดันสวิตช์ตัวนี้ สุดยอดครับผม แค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว ในส่วนมอเตอร์ brushless เนี่ยข้อดีของตัวสวิตช์มอเตอร์ brushless ตัวนี้เนี่ยเวลาเราดันขึ้นไปเนี่ยเครื่องจะค่อยๆเร่งความเร็วครับนั่นเป็นการป้องกันอันตรายครับผม เราสามารถล็อกสวิตช์ได้อย่างแบบแจ่มๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการตัดดูซิว่ามันจะสามารถที่จะตัดเหล็กต่างๆเข้าหรือเปล่าแล้วก็งานเจียเหล็กต่างๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า ก่อนทำการตัดเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่ตัวมือจับตัวนี้เนี่ยเพื่อจะได้กระชับในการตัดและประคองในการที่เราจะ control เครื่องตัวนี้ได้อย่างแบบ สวยงาม ก่อนทำการตัดเนี่ยเราควรจะใส่ตัวมือจับตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องครับผมเพื่อที่จะให้การจับเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นจะไม่เกิดการสะบัดเพราะว่าเครื่องก็จะมีความแรงอยู่พอสมควรฮะ นี่จะเป็นการจับลักษณะนี้เลย หรือว่าจะจับลักษณะนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยในส่วนเหล็กที่ผมจะทำการตัดเนี่ยก็จะตัดอยู่ที่ราวๆประมาณ2มิลเป็นเหล็ก2มิลครับผมเป็นเหล็ก C หน้า4นิ้วแต่ก่อนจะทำการตัดจะต้องใส่แว่นป้องกันแล้วก็ตัวที่อุดหูเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุจากสะเก็ดที่เราตัดครับผม สุดยอดครับผมการตัดเหล็กขนาด2มิล เป็นเหล็ก C ตัวนี้เป็นการตัดได้อย่างง่ายดายทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวใบตัดด้วยครับผม นั่นแหละฮะมันก็จะสะดวกง่ายรวดเร็วในการใช้งานเราไม่ต้องไปลากสายมา ที่จะมาทำการตัดครับผมในส่วนการเปลี่ยนใบเนี่ยผมแนะนำว่าจำเป็นจะต้องถอดตัวแบตตัวนี้ออกก่อนเพื่อป้องกันการแบบเราเผลอไปกดไกลในระหว่างที่เราเปลี่ยนแบตครับผม นี่เราก็ทำการกดปุ่มนี้ เหมือนกับตอนใส่เลยฮะแล้วก็ทำการขันออก แล้วก็คลายออกครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเอาใบขัดมาแต่ผมหาใบขัดไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจเอาเป็นตัวนี้เลยเป็นใบตัดปูนไปเลยจะได้ทดสอบกำลังตัวมอเตอร์บัสเลสตัวนี้ได้ว่าสามารถที่จะตัดปูนตัดกระเบื้องได้หรือเปล่า ส่วนการใส่ใบเนี่ยเราก็ต้องดูว่าใบที่เขามีขายตามท้องตลาดเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหนครับแต่ที่แน่ๆเลยคือจะต้องเป็นแบบ4นิ้วซึ่งตัวนี้จะบังคับเกี่ยวกับเรื่อง จะต้องหมุนให้ตรงด้านฮะ นั่นก็หมายความว่าตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะหมุนไปทางขวา เวลาเราใส่ใบก็จะต้องหมุนให้ไปทางขวาเช่นเดียวกันเนี่ย นี่ซึ่งตัวเนี้ย จะหลวมครับผมเราจำเป็นจะต้องใส่ตัว แหวนรองที่เขาให้มา ที่มีขายตามท้องตลาดนะตัวใบตัวพวกนี้ ก็จะพอดีอย่างนี้มันก็จะไม่เกิดการเหวี่ยงแล้วก็ ใส่ตัวประกบเข้าไปเช่นเคย แล้วก็ทำการกดปุ่มล็อก ต้องล็อกให้แน่นเลยฮะเพราะว่าป้องกันการเกิดอันตรายจากใบหลุดนะ โอเค จากนี้เราก็ใส่แบตกลับเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการตัดด้วยใบตัวนี้แล้วมาทดสอบตัวมอเตอร์ brushless ตัวนี้ว่ามันจะสามารถที่จะตัดปูนแบบแข็งๆได้ป่ะ ในส่วนเรื่องการชาร์จแบตก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายครับผมเขาจะมีตัวแท่นนี้มาให้แล้วเราแค่ทำการเสียบให้ตรงขั้วแล้วตรงล็อกของเขาก็คือเสียบลงไปหรือว่าถ้าเราเสียบผิดด้านก็จะไม่สามารถที่จะเสียบได้ฮะเราแค่ใส่เข้าไปหลวมๆประมาณนี้แล้วเราก็เสียบปลั๊กก็จะใช้งานได้แล้วครับผม นี่ หลังจากที่ขึ้นไฟสีเขียวที่เครื่องชาร์จเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดแบตเตอรี่นี้ออกมา เอาไปใช้งานได้แล้วครับผม ก็จะแจ้งบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เต็มจากที่ตัวแบตด้วย นี่ และนี่ฮะคือแผ่นสำเร็จที่ผมจะทำการตัด ซึ่งมีความหนาอยู่ราวๆประมาณเกือบ5 เซนมันน่าจะเกินขนาดใบแหละ แล้วก็มีความหนักพอสมควรซึ่งปูนตัวนี้มันแข็งมากเลยมันเป็นแผ่นสำเร็จเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใช้ตัว เครื่องเจียร์ตัวนี้ในการตัดครับผมเราจะมาทดสอบตัวมอเตอร์ brushless กันว่ามันจะมีกำลังที่จะสามารถตัดปูนตัวนี้ได้หรือเปล่าครับผม สุดยอดเลยครับผม เครื่องเจียร์เครื่องนี้เป็นมอเตอร์ brushless ใช้แบตเตอรี่ครับผมสามารถที่จะตัดปูนที่มีความแข็งๆได้โดยที่มอเตอร์เนี่ยไม่หยุดการทำงาน สะดวก รวดเร็วในการใช้งานครับผมเพราะว่าเราใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องไปลากสายไฟครับผมและที่แจ่มๆเลยคือเป็นมอเตอร์ brushless มันจะไม่เกิดความร้อนเกี่ยวกับเรื่อง ตัวมอเตอร์เวลาเราใช้งานครับผม นะฮะเผื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็กดสั่งซื้อได้จากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอของผม นั่นแหละก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการหาซื้อเครื่องเจียร์แนะนำเลยครับผมว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆไม่ผิดหวังครับผม คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ ส่วนเรื่องขาดไม่ขาดนั่นก็อยู่ที่ความหนาของตัวใบตัวนี้เพราะว่าสูงสุดของใบตัวนี้ได้แค่4 นิ้วฮะเพราะว่าระยะที่มาถึงตัวนี้มันได้แค่2 นิ้วเท่านั้นเองในการที่เราจะตัด แต่ถ้าตัดได้และมอเตอร์ไม่หยุดเนี่ยก็ถือว่าการทำงานนี้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยฮะไม่ต้องกลัวว่ามอเตอร์จะไหม้เพราะว่าตัดปูนแข็งขนาดนี้อย่างอื่นก็ทำได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นงานเจียงานขัดครับผม